สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการสั่งสินค้าจากเว็บไซต์ Alibaba โดยสั่งซื้อจากผู้ขายที่ไม่ใช่คนจีน ไม่ควรพลาดคลิปนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าดูได้ยังไงว่าคนขายเป็นคนจีนไหม แล้วคนขายคนจีนกับคนขายประเทศอื่นมีความแตกต่างกันยังไงนะคะเบื้องต้นนะคะแอมอยากให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ Alibaba ก่อนนะคะ จากนั้นให้มาช่องที่เขาให้พิมพ์คำค้นหานะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะใส่ ชื่อ keyword สิ่งที่ต้องการลงไปได้นะคะ สมมุติเนาะแอมต้องการหาคำว่ามัทฉะทีนะคะ ค่ะอย่างตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตรงนี้เขามีคำว่า ซี เอ็น ตัวนี้เนาะ ซี เอ็น เนี่ยคือคนขายคนนี้เขาอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเลื่อนมาอย่างตัวนี้ สิบสี่ ปี ตรงนี้ค่ะ เจ พี คนขายคนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ คราวนี้ค่ะ ความแตกต่างระหว่างคนขายคนจีนกับคนขายประเทศอื่นๆ มีความต่างกันยังไงนะคะ ในกรณีถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสั่งซื้อสินค้าจากประเทศอื่นๆ ที่ไม่ใช่ของประเทศจีนค่ะ ผู้ขายเขาจะไม่มีบริการ Trade Assurance นะคะ บริการ Trade Assurance นะคะจะเป็นบริการที่ทาง Alibaba เขาให้ความคุ้มครองกับผู้ซื้อค่ะ หากผู้ขายไม่ส่งสินค้าให้หรือว่าสินค้าที่ได้รับไม่ตรงปกนะคะ เราสามารถที่จะเปิดเคสขอเงินคืนได้ ในกรณีที่เพื่อนๆเลือกซื้อสินค้ากับผู้ขายที่เป็นคนจีนผ่านบริการ Trade Assurance นะคะ ในกรณีถ้าเกิดว่าเป็นคนขายประเทศอื่น ทาง Alibaba เขาจะไม่มีความคุ้มครองให้ นั่นหมายความว่าในการสั่งซื้อสินค้ากับประเทศอื่นจะมีความเสี่ยงมากกว่าค่ะ
ค่ะ ในการสั่งสินค้าเราก็มาเลือกรายการสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อ จากนั้นมาคลิกที่สนทนาตอนนี้นะคะ พอคลิกสนทนาตอนนี้นะคะ เขาก็จะมาที่หน้าแชทนะคะ ซึ่งอ้ำได้มีการ คุยกับคนขายเรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่เข้ามาตอนแรกก็ สามารถที่จะบอกคนขายว่าเราสนใจสินค้านะคะ ต่อมานะคะให้สอบถามราคาเขานะคะว่าราคาสินค้ารวมค่าส่งมาที่ประเทศไทยราคาเท่าไหร่ เนื่องจากว่าจากประสบการณ์ของแอมเนาะ ราคาสินค้าที่อยู่หน้าเว็บ Alibaba ส่วนมากไม่ใช่ราคาจริงนะคะ สมมติว่าเขาบอกว่า หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท อันนี้บางที บางเจ้าอาจจะไม่ใช่ราคาจริง เพราะฉะนั้นก็ให้ถามราคาสินค้ารวมมารวมค่าส่งมาที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ถามเขาว่าปริมาณการสั่งซื้อขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าอย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าคำสั่งซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ห้านะคะ แต่ว่าอันนี้พอแอมคุยไปแล้วเนี่ย เขาโอเคกับการที่จะสั่งซื้อสินค้าอย่างละหนึ่งเซตได้นะคะ อีกอันนึงค่ะที่แอมอยากให้ถาม นั่นก็คือว่าเขารับ PayPal ไหมนะคะ ในการชำระเงินนะคะ ถ้าเกิดว่า เป็นประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ประเทศจีนนะคะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนขายจีนจะมีบริการ Trade Assurance เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นประเทศอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคนขายเขายอมรับให้เราสามารถชำระผ่าน PayPal ได้ ตรงนี้ก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าที่เราจะชำระผ่าน Western Union ให้กับผู้ขายโดยตรงค่ะ ซึ่งจะมีบางเจ้าที่มี PayPal นะคะ แล้วก็จะมีหลายเจ้าที่ไม่มี PayPal นะคะ อย่างตัวนี้ถามเขาว่าเขารับ PayPal ไหม เขาบอกว่าเขารับนะคะ แล้วก็ถามราคาสินค้ารวมค่าส่งทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเกิดว่าราคาสินค้ารวมค่าส่งไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตรงนี้เราก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของภาษีนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งค่ะ แอมอยากให้ก่อนที่เพื่อนๆจะนำเข้าสินค้านะคะ อยากให้ถามคนขายก่อนว่าสินค้านั้นน่ะพิกัดศุลกากรอะไร แล้วก็เอาพิกัดศุลกากรนั้นนะคะไปโทรสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ call center หนึ่งหนึ่งหกสี่ นะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะคะ เขาก็จะแจ้งว่าสินค้าที่เพื่อนๆต้องการนำเข้าเนี่ยค่ะ จะต้องมีการขออนุญาตก่อนนำเข้าไหมนะคะ สินค้าตัวนี้สามารถนำเข้าได้หรือเปล่า แล้วก็เวลานำเข้าเนี่ยค่ะ จะต้องเสียภาษีนำเข้าเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้มีการเช็คทั้งกระบวนการให้เรียบร้อยก่อน ดีกว่าที่สั่งซื้อไปแล้ว แล้วปรากฏว่าจ่ายตังค์ให้คนขายไปแล้ว พอของมาถึงไทยแล้วเอาออกไม่ได้ เนื่องจากว่าติดใบอนุญาตอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการสั่งสินค้าจากเว็บไซต์ Alibaba โดยผู้ขายเป็นประเทศอื่นๆนะคะ แอมก็รับนะคะ แต่ว่าจะรับเฉพาะผู้ขายที่เขารับชำระผ่าน PayPal เท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอท พลอยชิปปิ้ง ค่ะ สวัสดีค่ะ